เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับในช่วงน้ำแรงนะครับเนาะอ่าเมื่อนี้ก็มีแดดนะครับลมโชยนะครับเนาะก็อากาศเย็นดีอยู่นะครับสำหรับในคลิปนี้เราสิไปจับคู่เด่นสองตัวบนนะครับโดยเราสิใส่แต้มร่วมนะครับนะแต้มร่วมในงวดที่ผ่านมานั่นก็โอเคนะครับเนาะเข้าไปที่แต้มหกนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเราก็จะใช้ แต้มสามสูตรนะครับแต้มรวมสามสูตรนะครับเดี๋ยวเราสิบ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเข้าใส่เลข นะครับสามสูตรนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับเข้าไปที่แต้มหกเนาะแปดแปดเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเลขแปดโตนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่ง นะครับในสูตรนี้นะครับ เดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับในสูตรนี้นะครับ นะครับ นะครับเป็นเลขแปดโตเนาะ นะครับจนมาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับได้ไปที่สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งครับมาที่แต้มหกนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาเรียบร้อยนะครับได้ไปที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดศูนย์หนึ่ง สองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับก็เป็นเลขแปดโตเช่นเดียวกันครับ สูตรที่สองนะครับในสูตรนี้ก็เดินยาวนะครับ เดินยาวนะครับการประมวลผลนะครับในตัวนี้ใส่เลขสามตำแหน่ง นะครับ วันนี้นะครับประมวลผลออกมานะครับ ในวันที่ผ่านมาเนาะมาที่แต้มหกวันนี้ได้ตัวเก่านะ ได้ตัวเดิมนะครับวันนี้ได้ตัวเดิมนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับ การประมวลผลใส่เลขสามตำแหน่งนะครับ สิบล่างนะครับหน่วยสิบสองหน่วยสองนะครับบวกแปดคงที่ เดินยาวไปนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายบวกสามนะครับเอานะครับได้ตัวเดิมนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ครับ นะครับห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ นะครับต่อไปสูตรที่สามนะครับ นะครับในสูตรที่สามนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหมื่นสองครั้งร้อยบนสองครั้งสิบบนหนึ่งครั้งบวกสี่ของที่นะครับก็แปดตัวเข้ากันนะครับได้เท่าไหร่ก็เดินไปนะครับ ตัวที่เจ็ดก็บวกสองตัวที่หนึ่งบวกหนึ่งนะครับมีบวกหนึ่งทั้งหมดนะครับมีบวกสองตัวเดียวนะนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับแปดนะครับเนาะ ในชุดนี้นะก็เดินยาวนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับ เก็บชนอย่างเดียวนะครับในวันที่ผ่านมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองวันนี้นะครับได้ไปที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ นะครับสองสามสี่ห้าสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เอานะครับเนาะ จะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับ ไปตัวที่หนึ่งนะครับ ก็หนึ่งนะมีสองตัวเนาะ หนึ่งมีสองตัวสองมีหนึ่ง สองนะครับก็มีสอง สาม สามมีตัวเดียว สี่นะครับสี่มีหนึ่งสองสาม สี่นะครับ ห้านะครับ ห้าก็มีสามตัวนะครับห้า ห้าแล้วก็ห้า หกก็มีสามตัวนะครับหก หก หกนะครับ เจ็ด ก็มีสามตัว แปดมีสองตัว เก้ามีสองตัว ศูนย์ มีสามตัว นะครับ หนึ่งหนึ่งก็มีสองตัวสองก็มีสองตัว นะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ สี่ห้าหก เจ็ดศูนย์ได้ห้าตัวนะครับสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ได้ห้าตัวเนาะสี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ห้าตัวนะครับสำหรับ แต้มรวมสองตัวบนเนาะ นะครับ นะครับเพราะสิเบิ้งเลยนะครับตัวใดเข้าแต้มบ้างนะครับเอาสองสามนะครับ มาแล้วนะครับตัวเด่นสองสามมาเลยเข้าแต้มเลยสองสาม สองสองเข้าสี่แต้ม นะครับ สองห้าเจ็ดแต้ม สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดตัวนี้เก้าแต้มนะ สองเก้าหนึ่งแต้มไม่มี สองหนึ่งสามแต้มไม่มีนะครับ แปดสาม หนึ่งแต้มไม่มี แปดสองศูนย์แต้ม แปดห้าสามแต้มไม่มี แปดเจ็ด ห้าแต้ม แปดเก้าเจ็ดแต้ม แปดหนึ่งเก้าแต้มไม่มี สามสามหกแต้มนี่นะครับ ตัวนี้สำคัญตัวนี้สำคัญเลยตัวเบิ้ลเนี่ย นะครับสองคู่นี่นะ สามสองห้าแต้ม สามห้าแปดแต้มไม่มีสามเจ็ดศูนย์แต้ม สามเก้าสองแต้มไม่มีสามหนึ่งสี่แต้ม จะได้ตัวเด่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สองสามสองสองสองห้าแปดสองแปดเจ็ดแปดเก้า สามสามสามสองสามเจ็ดสามหนึ่ง นะครับเนาะเพื่อนๆก็ว่า เลข สามมันดับเปอร์เซ็นต์นะเลขสามเลยเนาะแต่ว่ากะ มันมันเด่นมากนะครับเราเอาเลขเด่นไว้ก่อนเนาะเอาเลขเด่นไว้ก่อน นะครับสำหรับในเลขดับเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ นะครับหลักสิบเนี่ยมันเป็นเลขคู่นะครับ หลักหน่วยมันเป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับ คู่กับคี่นะครับคู่กับคี่ก็จะมีคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งหนึ่งก็จะเป็นสองสาม คู่กับคี่นะครับ คู่กับคี่ คู่กับคี่เนาะก็จะมีสองสาม สองห้านะครับ คู่กับคี่ นะครับ แปดเจ็ด แปดเก้า มีเท่านี้นะครับสี่คู่นะครับ ที่มันเป็นคู่กับคี่นะครับ หลักสิบเลขคู่ หลักหน่วยเลขคี่ นะครับ ก็มีสี่คู่นี่นะครับที่เป็นคู่คี่ นะครับสำหรับ สองตัวบน ในงวดนี้นะครับ ครับ เข้ากระจับเอานะครับทั้งหมดนี้มันจะมีเลขอยู่สิบแปดคู่นะ ทั้งหมดนี้สิบแปดคู่ แต้มนะครับแต้มก็จะเป็นตัวนี้เนาะ สำหรับเลขนะครับในสุด ในในในเลขตัวนี้เนาะ นะครับ ในอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นมันจะมีเลขห้าอยู่มีเลขห้าอยู่ตัวนี้ แต่ว่าไม่อย่างนะครับเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับมันติดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็อยู่หลักหน่วยแล้วนะครับ ก็อยู่หลักหน่วยก็โอเคเลยเพราะว่า นะครับ ยังไงก็ต้องมานะครับกับกันไว้ก่อนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน มันมากนะครับแต่ว่ามันไปเด่นที่เลขล่าง นะครับเด่นที่เลขล่างหากับเจ็ดนะครับ อ่ามันไปเด่นเจ็ดนะครับ เจ็ดเป็นเลขเด่นอ่าเด่นในเลขเด่นล่าง นะครับเลขเจ็ดนะครับ เอานะครับก็จับออกมาเป็นแบบนี้เนาะสำหรับแต้มร่วมนะครับงวดนี้ได้หาโต นะครับงวดที่ผ่านมาได้หกงวดนี้ได้หานะครับ นะครับเนาะเลขก็จะมาแต้มเดิมๆนี่แหละนะครับ มันออกแต้มหกแล้วก็จะอยู่ในสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ในอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะครับอยู่ใกล้ๆกับตัวเดิมเนี่ย มาแต้มหกก็จะมาสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยก็อยู่ในชุดนี้นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับนะใกล้เคียงนะครับ สำหรับในชุดนี้นะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลขเด่นนะครับถ้าเป็นเลขเด่นจริงๆนะครับ อยู่ในหลักสิบเนี่ยก็จะเป็นเลขสองนะครับ ถ้าเด่นจริงๆเพราะเลขสองชนมาเยอะมาก นะครับแล้วก็เป็นเลขคู่ด้วยเลข